เปิดประชุมหนังสือพื้นฐานนะครับ ประจำวันอังคารที่ 23 กันยายนนะครับ เริ่มที่ TK นะครับ ทางผู้บริหาร TK นะครับ มองนโยบายรัฐนะครับอัดฉีดเงินหนุนรากหญ้านะครับ 100,000 ล้านบาทนะครับ หนุนกลุ่มเช่าซื้อด้านจิตวิทยานะครับ เนื่องจากการบริโภคยังฟื้นตัวช้านะครับ จากราคาสินค้าเกษตรต่ำนะครับและหนี้ครัวเรือนสูง แต่คาดกำลังซื้อจะเริ่มฟื้นนะครับ ตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นไปนะครับ บริษัทพยายามคุม NPL ทั้งปี 57 ไม่ให้เกิน 5% นะครับ จากระดับ 5.3% ในช่วงไตรมาส 2 นะครับ โดยคาดว่าในไตรมาส 3 จะเห็น NPL เริ่มลดลง ทางฝ่ายมีมุมมองเดียวกับผู้บริหารนะครับ ว่าภาพปี 57 จะยังฟื้นตัวได้ไม่มากนะครับ หากในปีหน้ามองปัจจัยสนับสนุนธุรกิจนะครับ ในเรื่องการส่งออกที่ฟื้นตัวตามเศรษฐกิจคู่ค้าและเงินบาทอ่อนนะครับ การบริโภคในประเทศฟื้นตัวนะครับ จากนโยบายกระตุ้นภาครัฐทำให้กำลังซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ และส่งผลดีต่อยอดขายรถจักรยานยนต์ หนี้สูญรับคืนที่เพิ่มขึ้นนะครับ และสำรองลดลง จากการประเมินคร่าวๆนะครับ ปรับราคาพื้นฐานปี 58 มาที่ 11.60 บาทนะครับ จากเดิมที่ 8.90 บาทนะครับ และปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อนะครับสำหรับ TK ต่อที่ CPF นะครับ แนวโน้มการดำเนินงานครึ่งปีหลังนะครับ ได้ผลบวกที่หนุนให้ราคาเนื้อสัตว์ในประเทศและต่างประเทศยังอยู่ในระดับสูงนะครับ จากรัสเซียแบนการนำเข้าจากสหรัฐและยุโรปนะครับ ส่งผลให้ราคาเนื้อสัตว์ในประเทศปรับขึ้น จีนถูกแบนการส่งออกไก่จากผู้นำเข้าในญี่ปุ่น และหันมาสั่งซื้อจากไทยมากขึ้นนะครับ ธุรกิจกุ้งนะครับคาดว่าจะฟื้นตัวจากปริมาณผลผลิตที่ทยอยออกมาในครึ่งปีหลังนะครับ ส่วนประเด็นการใช้แรงงานทาสนะครับ กลุ่มลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทได้มาตรวจเยี่ยมกิจการและมีความมั่นใจต่อคุณภาพการผลิต การจำหน่ายเงินลงทุนใน CPP นะครับ ส่งมอบหุ้นให้ อิโตชูนะครับ 18 กันยายนที่ผ่านมานะครับ แม้จะรับรู้ผลการดำเนินงานในบริษัทดังกล่าวลดลงนะครับ จากสัดส่วนการถือหุ้นที่ลดลงนะครับ แต่คาดว่าจะเห็น synergy นะครับ อีกทั้งช่วยลดภาระหนี้สินของ CPF ลงจากปัจจุบันนะครับ ทางฝ่ายมีมุมมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับ ต่อการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานในช่วงที่เหลือของปีนะครับ ว่าจะกลับมาโดดเด่นจากปัจจัยที่ส่งผลบวกนะครับ ต่อผลการดำเนินงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนประเด็นการใช้แรงงานทาสนะครับ คาดว่าจากการร่วมกันแก้ไขปัญหาจากภาครัฐจะช่วยให้การดำเนินการดังกล่าวดีขึ้นตามลำดับนะครับ ขณะที่แนวโน้มผลการดำเนินงานปี 58 ยังคงสดใสนะครับ จากราคาขายที่สูงนะครับ จะหนุนต่อผลการดำเนินงานทั้งในประเทศให้ฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับ ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ แล้วก็ปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี 58 ที่30 บาท 38 บาท 25 สตางค์นะครับสำหรับ CPF EA นะครับ บริษัทดำเนินงานตามแผนขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ โดยเมื่อวันที่ 2 กันยาประกาศจัดตั้งบริษัทย่อย 5 บริษัทนะครับ เพื่อดำเนินงานด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ครับ สำหรับปี 57 นะครับคาดการจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์นะครับโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ลำปางขนาด 90 วัตต์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ คาดกำไรปี 57 เติบโตที่ 518% year on year นะครับอยู่ที่ 1,654 ล้านนะครับหนุนจากการจำหน่ายไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มนะครับ 98 เมกะวัตต์นะครับและคาดกำไรปี 58 เติบโต 96% year on year ที่ 3,247 ล้านนะครับจากการจำหน่ายไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มนะครับลำปางที่ 90 เมกะวัตต์ เนื่องจากระดับราคาซื้อขายปัจจุบันนะครับรับรู้การขยายกำลังการผลิตทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมในอนาคตแล้วนะครับ ซื้อขายที่ระดับ PE ถึง 28 เท่านะครับและเกินราคาพื้นฐานปี 58 ที่ 21.30 บาท ไปแล้วนะครับ ขณะที่ SPCG ซื้อขายที่ PE เพียง 11 เท่านะครับ แนะนำทยอยขายนะครับสำหรับ EA ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับ 10 ธนาคารที่ทางฝ่ายทำการศึกษานะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหานะครับกลับมามีสินเชื่อเติบโตอีกครั้งนะครับ 0.5% month on month นะครับ หลังจากเดือนก่อนสินเชื่อของกลุ่มหดตัวลงนะครับทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี 56 แล้วนะครับ 1.7% year to date นะครับ ธนาคารส่วนใหญ่มีสินเชื่อเติบโตขึ้นในเดือนนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการเติบโตของสินเชื่อรายใหญ่นะครับ มีเพียง KKP TCAP และ Tisco นะครับที่มีสินเชื่อหดตัวนะครับ คาดว่าในช่วงที่เหลือของปีนะครับการเติบโตสินเชื่อของกลุ่มธนาคารจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับเดือนสิงหานะครับคือเติบโตจากสินเชื่อรายใหญ่เป็นหลักนะครับ และเราคาดว่าผลประกอบการไตรมาส 3 ของกลุ่มนะครับเนื่องจากสินเชื่อเติบโตและการตั้งสำรองที่ลดน้อยลงนะครับน่าจะเติบโตได้ Q on Q และ Year on Year นะครับ ยังคงประมาณการกำไรปี 57 นะครับของกลุ่มธนาคารไว้เหมือนเดิมนะครับที่ 210,000 ล้านนะครับเติบโตจากปีก่อนที่ 4% การกลับมา ของการลงทุนขนาดใหญ่นะครับน่าจะส่งผลดีต่อการเติบโตสินเชื่อในครึ่งปีหลังนะครับและต่อเนื่องไปในปี 58 นะครับให้น้ำหนักการลงทุนมากกว่าปกตินะครับ เราปรับมาเลือก BBL เป็นหุ้น top pick ของกลุ่มแทน KBank นะครับเนื่องจาก upside gain ที่มากกว่านะครับและคาดว่าจะเป็นธนาคาร คาดว่า BBL นะครับจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่นะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 233 บาทแล้วก็แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ BBL
DTAC นะคะก็มี preview เมื่อวานนะคะผลประกอบการ quarter 3นี่ก็คาดว่าจะไม่ดีนักนะคะเพราะว่า มีการแข่งขันค่อนข้างสูงแล้วก็มองว่าผลกระทบจากทางการเมืองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำให้การใช้บริการกระเตื้องมากขึ้นนะคะ มีการแข่งขันค่อนข้างสูงในเรื่องของการไม่ว่าจะการเสนอแพ็กเกจมีการแย่งลูกค้าแย่งฐานลูกค้ากันนะคะก็คือลดราคาอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยแพ็กเกจที่ แคมเปญที่มีการลดราคาเครื่อง 50% แล้วก็ดึงให้ฐานลูกค้าอยู่ต่อเป็นระยะเวลา 1 ปีนะคะ โดยการลดค่าบริการรายเดือนด้วยอีก 50% นะคะ ตรงนี้ก็มีการแข่งขันกันทำในหลาย ๆ ค่ายนะคะ ทั้ง 3 ค่าย ก็มีการแย่งฐานลูกค้ากันมา ตรงนี้ทำให้ตัวรายได้ของทาง Postpaid เนี่ยก็ลดลงนะคะ แล้วก็ในสัดส่วน ของรายได้ Non Voice ก็ลดลง อันนี้เป็นไปตามสถานการณ์อยู่แล้วนะคะ เพราะความนิยมในการใช้ Data มีเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นในส่วนของรายได้ Non Voice ก็ยังเติบโตค่อนข้างดีนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้มีการเติบโตดีมากนักนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยอดขายโทรศัพท์เองเนี่ย เนื่องจาก Quarter 4จะหรือในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยน่าจะมีการเปิดตัวของตัว iPhone เลยทำให้ลูกค้าบางรายเนี่ยยังชะลอการซื้อเครื่องโทรศัพท์อยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสินค้า High End นะคะ ก็เลยทำให้ยอดขายก็ยังไม่ได้เติบโตมากนัก ในด้านต้นทุนเนี่ย regulatory cost นี่ยังคงมีแนวโน้มที่ลดลงได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าย้ายฐานลูกค้าจากตัว 2G ไปเป็น 3G และจ่ายค่าต้นทุนบนใบอนุญาตนะคะ ซึ่งต่ำกว่าตัวต้นทุนของ concession ดังนั้นตัว regulatory cost ก็ยังลดลงได้นะคะ แต่เรื่อง margin ของค่าโทรศัพท์อย่างที่บอกไปก็คือมีการขายโทรศัพท์ลดราคาไปให้กว่าครึ่งนะคะ ก็เลยทำให้ตัว margin ติดลบนะคะสำหรับการขายโทรศัพท์มือถือนะคะ ในเรื่องของตัว SG&A เนี่ยก็ทรงตัวนะคะ แต่เรื่องดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยลดลงเพราะว่ามีการคืนเงินกู้ไปเมื่อเดือนสิงหาประมาณ 2,000 ล้านนะคะ ก็คาดว่ากำไรใน quarter 3 เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2,815 ล้าน ถ้าเทียบกับ quarter 3 ปีที่แล้ว year on year เนี่ยก็คือโตขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าเทียบกับ quarter 2เนี่ยก็คือลดลงนะคะ เรามีมุมมองในทิศทางที่บวกในเรื่อง quarter 4นะคะว่า quarter 4น่าจะมีดีทั้งรายได้และกำไรน่าจะมีทิศทาง ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง High Season นะคะ แล้วก็มองว่ากำลังซื้อน่าจะกลับมาการใช้บริการน่าจะกลับมาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเปิดตัวของโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 6 หรือจะเป็นรุ่นของ High End เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวมากขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะทำให้ตัวทั้งรายได้และกำไรดีขึ้นด้วยนะคะ ใน ตัวงบประมาณการของกำไรของเราเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยก็อาจจะมีการปรับลงได้นะคะ เพราะว่า quarter 3ออกมาไม่ดีนัก เราขอดูผลประกอบการ quarter 3ออกมาก่อนนะคะ ในผลประกอบการ quarter 3นี่ยังมองในจุดบวกอันนึงคือในเรื่องการจ่ายเงินปันผลนะคะ เพราะว่า DTAC จ่ายเงินปันผลทุกๆ quarter นะคะ ก็คาดว่าจะจ่ายประมาณ 1.50 บาทถึง 1.60 บาทต่อหุ้นนะคะ ราคาพื้นฐานปี 57 อยู่ที่ 120 บาท 50 สตางค์นะแนะนำซื้อนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ